ถ้าสมมติว่าตอนนี้คุณกำลังเป็นพนักงานเงินเดือนใช่ไหมคะแล้วมองหาว่าเฮ้ยฉันจะทำธุรกิจอะไรแล้วก็อยากที่จะหารายได้เสริมคือเห็นคนอื่นเขาทำการเล่นออนไลน์แล้วไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะ สิ่งแรกที่ครูอยากจะให้คุณแบบสร้างแรงบันดาลใจก่อนนะคะว่าบางทีเนี่ยการที่เราจะเพิ่มหรือว่าอยากจะหารายได้เพิ่มเนี่ยแต่คุณยังไม่รู้เลยว่าแนวทางในการทำธุรกิจมันคืออะไรสิ่งแรกเลยคือคุณต้องรู้ว่าเราอะชอบทำธุรกิจหรือเปล่านะคะบางคนแบบไม่ได้ชอบทำธุรกิจอยากจะขายของอยากจะหารายได้เสริมเท่านั้นเองแต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณนะคะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยแบบอยากจะหารายได้เสริมใช่ไหมคะคุณก็ต้องดูว่าธุรกิจหรือว่าสินค้าตัวไหนที่มันเหมาะกับเรา ทีนี้วิธีการที่จะทำให้คนเนี่ยวิ่งเข้าหาเราอะค่ะคือคุณจะต้องทำให้คนรู้ว่าคุณมีความเชี่ยวชาญในเรื่องสินค้านั้นๆครูขอยกตัวอย่างเลยนะคะแบบง่ายๆเลยล่าสุดเนี่ยครูก็ตกไปเป็นทาสการตลาดของเขานะคะคือการที่เขาแบบกระโดดเชือกค่ะเป็นผู้หญิงแบบชอบกระโดดเชือกออกกำลังกายเสร็จแล้วปุ๊บคือเขาเป็นคนออกกำลังกายนี่แหละนะคะแล้วเขาก็กระโดดเชือกไปเรื่อยๆแล้วเขาก็ฝึกความเชี่ยวชาญแบบโดยการที่ทำคลิปวิดีโอแบบถ่ายการกระโดดเชือกแต่เขาไม่ได้พูดอะไรเลยนะคะเขาแค่กระโดดเชือกอะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้เขามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการกระโดดเชือกนะเว้ย เราก็เลยตกเป็นทาสการตลาดเขาค่ะเราก็ซื้อของเขามาโดยที่เรารู้สึกว่าเราอยากเป็นเหมือนคนคนนี้คุณเห็นไหมคะว่าจริงๆอ่ะแพลตฟอร์มเยอะมากมายเลยค่ะกับการที่เราจะไปเลือกซื้อแบบเชือกกระโดดเชือกไม่ว่าจะเป็น Shopee หรืออะไรแบบนี้ที่ราคาถูกๆอ่ะเราทำได้เราซื้อได้แต่ทำไมเราถึงต้องซื้อกับเขาเพราะว่าเขาทำตัวเองให้เป็นผู้เชี่ยวชาญยังไงล่ะคะเห็นไหมคะสิ่งแรกที่ครูบอกไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะว่าคุณต้องรู้สึกว่าเข้าใจธุรกิจของตัวเองแล้วก็รักในสิ่งที่เราขายก่อนรักในสิ่งที่เราอยากที่จะทำก่อนให้เราเป็น expert ให้เราเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆน่ะแล้วมันจะเกิดลูกค้ามาเองค่ะมันจะเกิดการที่ลูกค้าวิ่งเข้าหาเราเองนี่แหละค่ะคือสิ่งที่ครูอยากจะบอกว่าถ้าวันนี้คุณเป็นมนุษย์เงินเดือนใช่ไหมคะคุณลองเริ่มดูก่อนค่ะว่าเราชอบอะไรแล้วเราเชี่ยวชาญอะไรแล้วเราก็แค่มาทำคลิปวิดีโอไม่จำเป็นจะต้องออกมาพูดให้ความรู้หรือว่าไม่ต้องออกมาพูดออกหน้ากล้องบางทีนะคุณแค่ตั้งกล้องเฉยๆแล้วคุณก็ทำสิ่งที่คุณรักไปเรื่อยๆทำซ้ำๆย้ำๆและทำบ่อยๆแล้วทำให้คนเนี่ยเกิดแบบเสพติดคุณขึ้นมานี่แหละ คีย์ของคำว่า personal brand นี่แหละค่ะคือจุดที่จะทำให้คุณขายสินค้าได้พอคุณเริ่มมีคนติดตามเริ่มมีคนรักคุณเมื่อไหร่นั่นแหละค่ะคือประตูด่านแรกที่คุณจะเริ่มทำธุรกิจได้และครูลิต้านะคะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยนะคะที่กำลังจะเริ่มทำธุรกิจคุณสามารถทำได้แน่นอนค่ะ